สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสตากตา พุทธาเชตระวังจนะ สนราสภาตันหัง ตลาทโยพุทธา อัทวิสติ นา ก สัพ เพสัพเพปเตปิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสาสราสีเส ปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโมไมหังอุเลสภาคุณากโรทหยเมสโสโสโสสาลิปุโตทาราคิเนโกนทานโยปินปิภาคาสมิ เจาตันระโนตวะภะเร คิเนสวานิไมหังอาสุอานันทราหุปกปะ มหานาโมอุภาสุวามาโทตะเกเกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวปากานังสโรสสัมปันโนโสโก เทวังโมสวาสังคันสโปเทโรมเหส ตวาทโกโสไมหังททายสิรัง วิปัสสิโกนปโกปุณโนอังคุลิมาโลจอุปาล ทัสยวลีเทราปัจจเมสต นักาเตนะปกามะมะเสสาสีติมหาเทระชีชิตา ปกาเอเตสีติมหาเทระชิตวันชิโม ลสาชรันตาลิเล อังคุมาสุสันติตาระตังนังปุริโสสะ ทัคขเมเมตสุตตกาล ทัคขกาลฉันโทอสิวะเมสังคุลมากาล ปัทโพปฏิทาตตานาสุตตกาอาสเทชนะทังอาสิเสสาปาคารัมสันติตาชิตาตาวนะวลสังยุตาสัพพปกาลลังกตาวาตาปิตาติสังจตาปาหระตันตุปัตถวาเอชะวิยหังกันตุอนัตตชิเน สาวโสเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัจจริชินาปัจฉรมาปิตเม อัตลังมเหระเตเสเท เวเรตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุโคโตสุลาโคชินานุภาเวนิชิตาภโกธรรมานุภาเวนะชิตาสสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันนตาโส อาชวะ วาวาสรุโตลา ชิตสัพพันทะเล ติ สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมะภิกนิมิตสา วุฒันตัง คิเมคิริอุตตะตาเส นามาลังทานาไทธรรมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิมาลติเลกามปิสุจตปะภรติงโคลัมปานะลวกามัคขมทัตทัยักขังทันติสุนันตวิธินะชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินาราคิริกชวรังอติมันตภูตาทาวากิจากามสนีวสุธารุนันตาเอตัมปุเสรวิธินาชิตวามุนินโท เตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิอุไคทขันธรรมติปัสสุตทังรุนันตาทาวาติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตาอิทธิภิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมัง นิกาตวานกาตามุตลังอิวะคันทินิยา จินจายทุทัทวชนังชนกามยันเจ นิเรโนโสวิธินาชิตนานุนินโท เตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจวกาสะเกตุงวาทาพิโรปิตมนาอภิยันทภูตา ปัญญาปฏิปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวันตุเตชยมะคะลานินันโทปนันภะกิคังวิพุทังมหิงติอุเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิโทเทสิสุวิธินาชิตวามุนินโท เตชะสาภาวันตุเตชยมังคลานิ คาหาทิตตุกเขนะสกา หังสังโคมังวิสุทธชุติมิติพุทธ วานังปาทาทะเคนะวิธินะชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเต ขลานิเยตาปิพุทธชยมังคลาหังพทโยอาโนโนติมาติสุสัตเตมตันติ ยิตวา วิธินะจุปปัตถวานิโมขังสุขะอธิมเยเยนะสุโส สุปัญโย มหาการุณิโกนาโถยถา พระสยนินางเปิดเลตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหนตุเตชยมะคาลังชายันโตโยติยาโมเลสกยานะนันทิวัตโนอวัตวะวิชโยโหหิชยสุสยมังคะเลอปลาหิตาฟังลังเกสีเสปัทวิคุกเรอภิเสเกสะพุทธุทานังอาคาปโตปโมทติสุนัขังสุสุมังคาสุภาลตังสุตัง โคสุโหโหโตสุนิคังธัมมจานิสุนา นาคินธัมมังวาจานกัม ทักขินะปะทาขินังมโนกัมมะปะทิทิเตปะทาขินาปะทาขินะปะกตวะพลันเตนเต ปะทาขิเน ภวันตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุ เต ภวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตา สันติวิหารวาสินีทุเประ คะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงโกเลกโลนเตทะ วิหารมัทะเล เทราจะมัทธาชนา นวกาจะภิกขโวสาลา มิกาทะทานปฏิอุปาสกาคามาจะ เทสานิคมาจะอิสราสัพพานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชยาชลาภุชาเยปิ จะอัตถสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปาปปาติกา นิยากะ นิกรรม ธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโม อัมมัทธลา จะบุคลาสังโฆโหนตุสามัคโค วะ อัตยะจะหิตายะจะ อัม เหระคันขตุสัมธัมโมสัพเพปิ ธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเย ยามะธัมเม อริย ปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพ ปิปานิโนพุทธา สาสเนธัมมาทาลังปเวชชันตุ กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายสัตตนัง สมิทธิทัง เนตุเมธเนงมาตาปิตาจะอัตระชัง นิจังรักขันตุ ปุตตากังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบหกเทวตา อุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจะนิทุกขา พยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปานิโนเอตาวตา จะอัม เหหิสะพะตังอุยสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัม ปันติสิทธยาทานังทัทันตุสัทธยาทีกังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุ เทวตาคตา สิบเจ็ดสุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพเพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพเพสัพพธัมมานุภาเวนะสัท ถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุภมา สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธิโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานัยจะยังพลัง อนันตานัยเจติชนะรักขังพัทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตา ปัจเจกานัยจะยังพลังอรหันตานัยจติเชนะรักขังพัทามิสัพพโท สัพเพพุทธาพระปตา ปัจเจกานัยจะยังพลังอรหันตานัยจติเชนะรักขังพัทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานัยจะยังพลังอรหันตานัยจติเชนะรักขังพัทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานัยจะยังพลังอรหันตานัยจติเชนะรักขังพัทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาอรหัน ปัจเจกานัยจะยังพลังอรหันตานัยจติเชนะรักขังพัทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตา ปัจเจกานัยจะยังพลังอรหันตานัยจติเชนะรักขังพัทามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตา ปัจเจกานัยจะยังพลังอรหันตานัยจติเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธา พระปตา ปัจเจกานัยจะยังพลังอรหันตานัยจติเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวด พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลก และทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ